มาก็เห่าเลย มาเห่าแล้ว บอกแล้ว
พิธีกรภาคสนามเนาะ
อยู่ที่ตำบลนาทัน
เดี๋ยวอ่านแล้วพิธีกรภาคสนามก่อน พิธีกรภาคสนามเด้อ พิธีกรภาคสนามมาแล้วค่ะเข้าในสู่ช่วงต่อไปตอนนี้พักเบรกนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ต้าวหยองและทีมงานทุกท่านนะคะเด้อมามามาค่ะแวะเข้ามาเด้อ พุงมา ชุดก็พุงว่าเศษตาเนี่ยประเด็น
ที่นึง
ไปละบอก300เลยเหรอ โอเคค่ะ เรารอทีมงานลงมาแข่งแป๊บนึงเนาะแล้วก็ดูชม
คาบาเล่
กับพิธีกรไปก่อนนะคะ
พิธีกรสาว
พิธีกรสาวตอนนี้เขากำลังเข้าน้ำเข้าเนื้ออยู่ค่ะตอนนี้นะคะ เด้อมาค่ะมาช่วยติดตามกันด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อมวลมวลค่ะตำบลนาทานบ้านคอนะคะเด้อ เอาสู่เขามาเบิ้งอย่างไม่สู เลิศ
ใช่ค่ะพี่พี่ขา
ผู้ใดก็เฮ้ย อายญาติกัน เออลงโอ้ย เอา หยองมาเถิงเฮ้ยหยองขาสั่นเลยกล่าวก็หอเนาะไอหยองเนาะ หยองก็เก่า กูเห็นยังซ้ำสูงหัวปอยสูง เอา
บักเฮ้าบ่เฮ้ย
อ่ะพิธีกรบังบ่เฮ้ย มันตรงเสาพอดีเลย เอ้ยคือว่าการนี้กล่องเป็นยังไงอีกล่องอีตังหาโอ้ พิธีกรไม่เอาเลย เออเอาผิด
งานกีฬาจ้างานกีฬาพี่แม่กีฬาตำบลเด้อพี่ขา
งานกีฬามวนๆนะจ้ามาจอยๆค่ะมาจอยๆนะคะ
วันสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นงานกีฬาตำบลนะคะตำบลนาทันเด้อ
จอยๆค่ะครับ
กีฬาตำบลนาทันนะคะ ตำบลนาทันเด้อ
เอาตำบลโพนบักหวังกูจะเช็คเอา ตำบลโพนบักหวัง
เนาะอำเภอเรา
เฮ้เจอ เอาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว 75นะคะ
75แล้วพี่
แถวเลด ปรากฏจังดี เปลี่ยนแดด เอาขาเปลี่ยนแดด สวยครับไม่ได้สักลูกเลย
เออบอก
ปกติแม่เพื่อนหนึ่งโลครับ
อุ้ยเสียจะคือนะคุณดานุชเนต
จะเล่นบ่เมื่อเนียน
เปลี่ยนแต้มเยอะเปลี่ยนคืนเด้อ